ครับผมสวัสดีครับ
นะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพบกับผมนะครับเด่นวิรยุทธ์ภักดีจิตนะครับทีมงานปุ๋ยสั่งตัดสหกรณ์เกษตรเมืองลับแลนะครับแล้วก็วันนี้เราอยู่กับเกษตรกรนะครับ
ครับ
วัยรุ่นทำนา
ครับ
นี่นะครับก็ แนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับ ผมวันเฉลิมแก้วคุณศรีครับชื่อเล่นชื่อหานครับ
ครับ อ่าเชนิทานเนาะ
ครับ
นะครับก็ ก็อยู่ตอนนี้เราอยู่ที่บ้าน เนินซ่านเนินยาว
มันสั้นครับ
เนินเนินซ่านนะครับก็อ่ามาสัมภาษณ์กัน
ครับ
เพราะว่าหานก็ใช้ปุ๋ยสั่งตัดของสหกรณ์เกษตรเมืองลับแล
ใช่ครับ
มาหลายปีเลย
ใช่ครับ
นะครับคือมั่นใจในปุ๋ยสั่งตัดของเรา
ครับ
นะครับวันนี้เราก็อยู่ที่แปลงทุ่งนาเนาะ
ครับผม
ของพี่โยธินจันรอนนะครับก็มามาเกี่ยวข้าวกันนะครับแต่ว่าหานก็ได้ทำนาปีนี้เหมือนกันแล้วก็ได้ได้เกี่ยวข้าวไปแล้ว
ครับ อ่ะ เกี่ยวไปแล้วครับ
นะครับของหานอ่าทำนากี่ไร่รอบนี้
สิบไร่ครับ ทำ
สิบไร่ครับผมแล้วก็พันธุ์อะไรครับ
สี่เก้าครับ
เป็นสี่เก้านะครับก็เป็นไงบ้างผล
ครับ
ที่เราเราเกี่ยวไปครับผม
ได้ไปเก้าตันหกร้อยโลครับ
ครับ เก้าตันหกร้อยกิโล
ครับ
นะครับทั้งหมดสิบไร่เนาะ
ทั้งหมดสิบไร่ครับ
ก็ถือว่าเก้าสิบถังกว่า
ใช่ครับ
อ่าถือว่าก็ถือยังประสบความสำเร็จอยู่
ครับผม
นะครับก็เป็นเป็นช่วงนาปีนาปังเนาะ
นาปังครับ
นาปังช่วงนี้ก็อ่ามีช่วงที่อากาศที่หนาว
หนาว
ที่ร้อน
ร้อน มันเจอร้อน แล้วหนาวมันเจอร้อนครับ
อ่าสลับกันไปสลับมาก็ถือว่ารอบนี้ก็คือทำนายากเหมือนกัน
ครับ ครับแล้วก็น้ำ
นะครับต้องต้องต้องคอยดู
น้ำก็
น้อยน้ำแห้งไปด้วยเนาะต้องหาน้ำแหล่งน้ำมามามาใส่ด้วย
น้อยครับครับผม ใช่ครับ ครับ
นะครับก็อ่าผลผลิตข้าวดีมากๆเลยเก้าสิบถังเนี่ยถือว่าสุดยอดแล้วเนาะ
ครับผม
นะครับแล้วก็เป็นไงบ้างสอบถามวิธีการทำนาการใส่ปุ๋ยตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มแรกเลย
ครับ
นะครับเริ่มหว่านปุ๋ยครั้งแรก ช่วงช่วงกี่วันครับ
สามสิบวันครับ
สามสิบวัน
ครับ
นะครับก็เลือกสูตรไหนรอบนี้
สามสิบหกศูนย์ศูนย์ครับ รอบแรก
อ่ารอบแรกเป็น
ของสั่งตัดครับ
อ่าใช้เป็นสูตรสามสิบหกศูนย์ปุ๋ยสั่งตัดของสหกรณ์การเกษตรเริ่มแรกของเรา
ครับ ครับผม ใช่ครับ
นะครับก็เป็นไงบ้างหลังจากที่ใช้แล้ว
ข้าวเขียวทนใบตั้งดีครับ
ก็ เขียวทนเนาะ
ครับ เขียวนาน
เขียวนานก็คือต้องบอกก่อนว่าสามสิบหกศูนย์ของสหกรณ์เกษตรเมืองลับแลเนี่ยเราเราก็มีสองตัวหลักๆก็คือตัวยูเรีย
ครับ
นะครับแล้วก็ตัวกรดซิลิคอน
ครับ ใช่ครับ
อ่าของของม้าเงาเนาะก็มีอยู่ในมีอยู่ในปุ๋ยของสั่งตัดด้วย
ครับผม ครับ
นะครับก็ต้องบอกก่อนถ้าเราใช้ตัวยูเรียอย่างเดียว จะเป็นยังไงบ้าง
มันเขียวใบม้วนใบมุงครับ เขียวไม่
อ่า
เขียวไม่นานครับ
เขียวไม่นานด้วยอ่าที่สำคัญคือจะเขียวไม่นานเนาะ
ครับผม ครับ
ถึงแม้จะใช้ยูเรียอย่างเดียวเนี่ยจะเขียวไวก็จริง
เขียวไวครับแต่ก็
แต่ว่าก็หมดไวเหมือนกัน
หมดไวครับ
อ่าก็ถ้าเป็นปุ๋ยสั่งตัดก็มีกรดซิลิคอนที่จะไปบล็อกตัวเคมีตัวยูเรียนะครับให้อยู่ดีๆนานกว่าเดิม
ครับผม
นะครับทำให้ข้าวเนี่ยเขียวนานคือข้าวก็กินไปเรื่อยๆได้เลย
ครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเหมือนที่อ่านบอกคือข้าวไปตั้งด้วยใบแข็งด้วย
เข้าไปตั้งครับ
นะครับการที่ข้าวไปตั้งเนี่ยเนื้อเยื่อสมบูรณ์เนาะ
ครับ
ความสมบูรณ์ของเยื่อจะจะดีกว่าที่เราใช้ยูเรียเพราะยูเรียบางทีต้นมันมันอวบไป
ครับ
นะครับถ้าใช้กรดซิลิคอนร่วมด้วยกรดซิลิคอนจะเป็นผนังเซลล์ต่างๆอ่าทำให้ใบตั้งการเจาะมาอ่าของเพลี้ยของแมลงต่างที่เข้ามาทำลายเนี่ยก็ยากเหมือนกันเมื่อเพลี้ยแมลงต่างๆเข้ามาเจาะไม่ได้การเกิดเชื้อราก็ก็ยากเหมือนกัน
ครับผม
นะครับแล้วก็การที่เข้าไปตั้งเนี่ยก็คือการที่ธรรมชาติแสงแดด กำจัดเชื้อราไปในตัวด้วยเนาะ
ครับ
นะครับก็หลังจากที่หว่านรอบแรกไปแล้วสามสิบหกศูนย์ปุ๋ยต่างของเรา อ่าอีกช่วงหนึ่งอีกกี่วันครับถึงจะหว่านใส่ปุ๋ยรอบสองครับ
สามสิบวันเป็นหกสิบวันไงครับ
อ่าอีกถือว่าอีกอ่าหกสิบวัน
ครับ
อ่าเข้าอายุประมาณหกสิบวัน
ครับ
นะครับก็ตั้งท้องละใกล้มาละ
ใกล้ครับ
นะครับก็ตัวนั้นหันเลือกใช้สูตรไหน
สิบหกแปดแปดครับ
สิบหกแปดแปด
ครับผม
โอ้ก็สูตรนี้ต้องบอกว่าสิบหกแปดแปดเนี่ยจะเป็นปุ๋ยสูตรต่ำ
ครับ
นะครับก็ราคาก็ไม่แพงมากเท่าไหร่เลย
ครับใช่ครับ
นะครับก็อ่าตั้งแต่สามหกศูนย์ละก็ราคาของปุ๋ยตัดก็จะอยู่ที่กระสอบละห้าร้อยห้าสิบบาท
ใช่
อ่าแล้วก็เราก็จะมาใช้สูตรเป็นสิบหกแปดก็ราคาก็ห้าร้อยห้าสิบบาทเหมือนกัน
ครับผม
คือใช้ปุ๋ยที่ อ่าถูกมากต้นทุนเราเรื่องปุ๋ยเนี่ยน้อยมากๆเลย
ครับผม
นะครับแล้วก็หว่านอ่าหานหว่านปุ๋ยสูตรสิบหกแปดปุ๋ยต่างของเราไปแล้วเป็นไงบ้าง
เขียว
ครับ
สามหกศูนย์เขียวมาแล้วก็
ครับ
มันยังเขียวอยู่นะครับ
อ๋อสามหกศูนย์ที่หว่านมาตั้งแต่สังวันคราวก่อนเนี่ยก็คือยังเขียว
ครับ ยังเขียวอยู่
ชนรอบมาถึงหว่านเข้าตรงตั้งท้องเลยโอ้สุดยอดมากครับผม
ใช่ครับ ครับ แล้วก็ใส่ไปก็ เข้าเริ่มแต่งตัว
อ่า
ออกสวยครับ
ครับแต่งตัวอ่าก็คือแบบว่าเขียวต่อเนื่องเลย
ครับ
อ่าเพราะว่ามันจะจะรับกันพอดีเลยเนาะ
ใช่ครับ
นะครับก็คือถือว่าประสิทธิภาพของปุ๋ยเนี่ยสุดยอดเลยอยู่อยู่ได้อยู่ได้นานอยู่ได้นานอยู่ได้นานแล้วก็อ่าหลังจากที่ออกรวงมาแล้วเป็นไงบ้าง
ครับผม มันออกมารวงก็สมบูรณ์ดีครับสมบูรณ์ครับ
ครับ สมบูรณ์เนาะ อ่าแล้วก็
เต่งดีครับ เม็ดเต่ง
แล้วก็ช่วงนั้นในช่วงที่ข้าวตั้งท้องเนี่ยคือข้าวเนี่ยก็จะไปไปตั้งเนาะ
ครับผม
อ่าเพราะว่าจะมีใบธงอะไรต่างๆที่ที่เกิดขึ้นด้วย
ใช่ ครับ
นะครับเป็นไงบ้างครับตอนที่ใบธงออกมา
ตรงชู
ตัวเดเดอย่างเงี้ยเนาะคือถ้ามองไปพื้นพื้นนี่ผมว่าน่าจะตั้งแบบตั้งเห็นแนวเลย
ตั้งสวยใช่ครับ ตั้ง ครับผม
นะครับยิ่งเห็นตั้งอย่างเงี้ยครับถ้ามีโรคแมลงต่างๆที่เข้ามาทำลายจริงๆการพ่นยากำจัดแมลงเนี่ยรับรองโดนตัวแน่นอน
ใช่ครับ
นะครับก็แล้วก็การที่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยข้าวเนี่ยถ้าเข้าไปตั้งเมื่อไหร่นะครับ ยิ่งช่วงที่จะ เพิ่มผลผลิตเนาะสร้างผลผลิตสร้างไม่สร้างรวงเนี่ยถ้าเข้าไปตั้งเนี่ยการส่องเคราะห์แสงต้องบอกก่อนว่าสำคัญมากๆเลยนะครับถ้าเข้าได้สังเคราะห์แสงแดดเนี่ยใบไม่มุงไม่เฟื้อนะครับเมื่อสังเคราะห์แสงดีเนี่ยยังไงเม็ดก็เต่ง
ครับ
นะครับถ้าเม็ดเต่งนะครับเมื่อไหร่ก็ผลผลิตก็ดี นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็ เรื่องดิน
ใช่
เรื่องดินเรื่องระบบรากเป็นไงบ้างที่ที่ที่อาหารสังเกตเรื่องแต่การแตกกอเป็นไงบ้างครับ
รากนี่สานกันแบบใหญ่ๆครับ
แน่นเลย
แน่นครับ
<laughs> แน่นเลย
ครับ แต่กอดีครับ
เออนะครับก็ส่วนหนึ่งก็จะมีสูตรหลายสูตรเนาะที่เราเราผลิตมาเพื่อให้เหมาะสมกับ
ใช่ครับ
ช่วง การแตกรากแตกกอเราก็ต้องมีปุ๋ยที่เหมาะสมกับช่วงการแตกรากแตกกอนะครับช่วงสร้างเม็ดสร้างรวง
ใช่ ครับผม ครับ
เราก็จะมีสูตรที่เหมาะสมกับสร้างเม็ดสร้างรวง
ครับ
นะครับแล้วก็พื้นที่แต่พื้นที่ก็อาจจะไม่เหมือนกันอ่าไม่เหมือนกันทางทีมงานปุ๋ยสั่งตัดเราก็จะสอบถามได้พูดคุยกับเกษตรกรนะครับหลังจากในส่วนที่เราได้ไปส่งปุ๋ยนะครับแลกแลกเปลี่ยนความข้อมูลกัน
ไม่เหมือนกันครับ ใช่ ครับ
นะครับก็เป็นผลที่ว่าเราจะได้มาส่งเสริมต่อแนะนำต่อกับเกษตรกรต่อ
ครับ
นะครับก็สุดท้ายก็คือปุ๋ยข้าวที่หาได้ผลิตขึ้นมารอบนี้ก็คือสิบไร่ได้เก้า
เก้าตันหกร้อยกิโลครับ
หกร้อยกิโลโอ้โหถือว่าสุดยอดเนาะ
ครับ ครับ
สุดยอดสุดยอดถือว่าก็ยังใช้ต่อเนื่องแล้วก็มั่นใจแน่นอนเลยนะครับก็ฝากบอกต่อฝากแนะนำต่อ
ใช้ต่อเนื่อง ครับ ครับผม ครับ
นะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณอาหารมากที่แนะนำข้อมูลดีๆ
ครับ
นะครับก็ฝากถึงนะครับผมเกษตรกรนะท่านใดที่สนใจในปุ๋ยต่างๆของสหกรณ์ลับแลนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่สหกรณ์เกษตรเมืองแลจำกัดทุกสาขาเลย
ครับ ครับ
นะครับเรามีปุ๋ยให้พร้อมสำหรับปุ๋ยสำหรับนาข้าวอ้อยมันสำปะหลังนะครับผลไม้ต่างๆหรือว่ากลุ่มหอม
ครับ
นะครับยิ่งหอมเดี๋ยวอีกช่วงหนึ่งก็จะเริ่มทำหอมชื่อใหม่ละนะครับก็จะแนะนำสูตร สิบสอง สามสาม หรือว่า สิบหก แปดแปด อ่าซึ่งใช้ในหอมได้ดีมากๆเลย
ครับ
นะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
ผมครับ ครับ